It's about damn time. In a minute, I'ma need a sentimental man or woman to pump me up. Feeling fussy, walking in my Balenci, trying, trying to bring out the fabulous. In a minute, I'ma need a sentimental man or woman to pump me up. Feeling fussy.
โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Fortnite นะ ในอ่าบน Xbox Series S นะครับผม ผมไม่ได้เล่นมานานแล้ว มีคนมาลงกับเราด้วยว่ะ นั่นไง เจอแล้ว โอ้ ผมได้ยินเสียงปืน เขายิงกันอยู่ มีลูกซองทองอยู่ ไปเร็ว ขอแจมมาเพื่อน What? โว้โว้ โอ้เช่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  มั่วมั่วมาแล้ว อยู่นี่วะ อยู่นี่วะ ตายวะ เฮ้ย ตายเฉย โอ้โห เรียบร้อย โหดร้ายจัด โอเค เรียบร้อยไปหนึ่ง มันไม่ตายหรอกผมยิงไปงั้นแหละ นี่ไง หูลูกซองโคตรแรงอ่ะ โอ้เช็ดเช็ดเอ้า ตายเหรอ เฮ้ย <laughs> พอแล้วพอแล้ว ไม่เอาละ <laughs> เฮ้ย มึงยิงน้องทำไม เขาหายิงน้อง เขาหายิงน้อง โอเคเจอลูกซองอัดเข้าไป โอเคทีเดียวรู้เรื่อง เจอคนว่ะ เฮ้ยเขายื่นทำอะไรวะเขายื่นทำอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย What? เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตายคุณไม่ตาย ไม่ตาย คุณไม่ตาย โอเค เฮ้ย ชิบหายเอื้อเรียบร้อย ผมเอง เอื้อเรียบร้อยของเขาแรงกว่าว่ะ <laughs> ล้อเลียนด้วยนะแหมเป็นไง เฮ้ยไหนวะ เฮ้ย โอเค ถึงผมเล่นไม่เก่งผมก็ยิงได้นะครับ โอ้ชิต นี่แน่ยิงผมเหรอ เฮ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ยไม่ตายวะ โอเคผมยิงไม่โดนเองอะ ยิงแล้วก็หลบ อะไรวะ มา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  โอเคตรงนู้นมีตวง อ่าไม่ อยู่ในบ้าน เอ้ย เวน โอ้
I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never.